นะคะ ต้นหวายสมัยเราเป็นเด็ก ก็ต้นนี้นะคะ ตัดแล้วตัดอีกก็ขึ้นมาใหม่นะ ตอนเด็กๆเราก็จะเอาไปกินนะคะ แดงเต็มอยู่นะคะ ต้นนี้ตั้งแต่เราเป็นเด็กตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ ตัดอยู่เรื่อยๆ ไปเลี้ยวไปเลี้ยว โอ๊ย โอ๊ยพระเจ้า โอ๊ยตายแล้วเกือบกิ้งตกคันนา เดี๋ยวนะเดี๋ยวไว้หน่อยลูก เอาตัวไปถ่ายให้ย่าหน่อยเลยไป ดูนะ อ่ะไปเดี๋ยวนะ
จะตัดฉากนี้ออกไหม
ไม่ตาย เดี๋ยวไม่ตัวอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวย่าจะเดินผ่านย่าไปตรงนี้นะ อ่ะค่ะหลาน ที่เอาบัวออกมานะคะพี่น้องเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดตัวมา
มาแล้ว ว่าแล้วเชียว
โดนน้ำไหว เกี่ยวแล้วแหละ
โอ้
นะ ทุ่งหญ้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโคกหนองนาตรงนั้นนะคะไม่มี
จะตัดไปก็ได้ก็ได้ต้นธรรมดามันจะมา
เอา อ่ะมาค่ะ โอ้พี่น้องโดนหนามหวาย
ตกข้างหน้า
ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้านะคะนาข้าวทุ่งหญ้านาข้าวตรงนี้เป็นคลอง ชลประทาน นะคะไป
ยาเมพาล้อค่ะทุกคน ยาเมพาล้อ
เจ้าแม่ค่ะเลาะวันนี้ได้มาแล้วเลาะให้สุดไป ไปลูกปะ นี่นะคะ คลองชลประทานนะคะของตำบล ก็ผ่าแปลงนาของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือแปลงนา ต้นอันนี้ก็อยู่ตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กนะคะทุกวันนี้ก็ยังอยู่อยู่ มาทุกแปลงมัน หน้าทุกแปลงมันก็สิงามคือกันหมดเด้อค่ะแต่ว่า ก็แล้วแต่ว่าของไผสิงามหลายงามน้อย แต่ว่าอันนี้งามหลายค่ะนี่ แปลงนาของเราเองเด้อค่ะเด้อ
เฮ้ยตัวมันตั้งใจจับตัวค่ะ
โอ้ยดอกบัว อุ๊ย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 ป้าป้า
แม่
อุ้ยดอกบัวสวย
ดอกบัวสวย
ดอกบัวสวยมากเก็บกันนะ
เฮ้ยนั่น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 
ดอกเอาดอกนั้นดอกนั้นดอกนั้นอยู่ดี
อันนั้นสวยมาก
เออดอกบานๆเนี่ย
เฮ้ยเก็บดอกจูมันมานั่งดอกไม้
เอามือคบคว้ามา
ระวังตก
น้ำตาระวังนะลูก ลงไปช่วยมันจะไม่ทันเนื่องจากว่ามันหญ้าเยอะ
อุ้ยมีมันโดนเลยมึ
ว้าว พอเด็ดได้กระจุยกระจายหมดเอาของจูดี้มาสิลูก
ระวัง ระวังนะจูดี้มันจะร่วงนะ
เอาที่จูดี้มาลูกมาจูดี้อย่าให้มันหักนะ
อย่าให้มันร่วงนะลูก
เอามาน้ำตาลมา
เอาดอกนั้นมาให้แม่หน่อยเออนั่นแหละ
เอาพี่สารับหน่อย งามสวยงามมากเอาสาสีให้หน่อยจะสีดอกบัวโชว์ นี่นะคะ
ภาษาจงรัก เต็มไปหมดเลย
ใช่ไหมอ่ะ
มองก็ไม่เห็น
เออนี่มันวงริมอยู่นะ นี่นะคะเก็บที่นาได้แล้ว ดอกบานเทพเลย แต่ตรงนี้มันแดดมากเลยว่า
เออใช่
เนาะ
เออ เอาตรงนั้นไหมโล่งตรงนั้น
เออไปตรงนี้ โอเค นี่นะคะ ดอกเท่าหน้าเลย เดี๋ยวฝรั่งกำลังเก็บดอกตูมมาให้ด้วยใช่ไหมมันนี่สิลูก ชื่อดีเป็นยังไงเข้าตาเหรอ
อะไรเขา
จูนจี บัวตูมบัวบานแล้วก็งามดูนะ งามมากเลยเยอะด้วยอยู่ตรงคลองชลประทานที่พวกเราปลูกกันเอาไว้เองใช่ไหม
ใช่
ที่เราปลูก ดูสิ ดอกใหญ่มาก เข้าหน้าเมเลย พ่อหน้าเมเลยเด้อค่ะเดี๋ยวจะว่ามาบ้านแล้วคือบ่เว้าลาวได้ค่ะเว้าไทยอยู่หั่นล่ะ จริงๆก็เว้าลาวได้หมดทุกอย่างแต่ว่า เดี๋ยวมันสิแคม นะ แคมแป้งแรงน่ะไหม
พี่เมย์
ดูนะคะขนาดดอกแบบ ยังมีอีกหลายดอกนะคะเดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้แล้วไป ปกติเราจะไปที่สาที่อยู่ตรงนู้นนะคะไกลๆพอแล้วเราลูกเอ้ยเก็บมาเยอะ เอา หลานน้อยอีกกัน แต่ตรงนี้สวยใช่ไหม อันนี้รุ่นเดียวแบบป้า อันนี้ รุ่นลงไปหน่อยนึงแต่ถ้าเมย์เลือกรุ่นนี้นะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะข้างหลัง
โอ้ยให้ถ่ายคลิปช็อตหน้าหน่อยถ่ายหน้าหน่อยเดี๋ยวไปตัดคลิปช็อตโอ้ ว้าวเยี่ยมเลยมีใบด้วย ร้านที่ฉันนะคะโคตรโหเด่นนี่ อันนี้ผ้าอะไรคะ
ไปเข้าไปจูนไป
อ๋อนู่นเหรอคะ
ให้เราไปเข้าไปจูนไป
แล้วโพสต่อไปลูกไปเดินมาแต่ไกลๆสิ
ไม่ค่ะ
พอแล้วเหรอ
ไอตาลไปเดินตาลไปเดิน
ข้างแล้วมันจะไม่โอเคใช่ไหม
ให้น้องตาลเดินสิ
น้ำตาลเดิน
น้ำตาลไปเดินดูสิลูกไป อันนี้นะ
บังแดดค่ะ
ไปเดินมาลูกเร็วๆ
ไป เธอสองคนใครสวยกว่าไปเดินมาคู่ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า กันแกล้งนะคะ นี่นะคะเราก็นั่งเบนซ์มานานนะคะ
เร็วแล้วจ้ะ
โอเค
เร็วแล้วค่ะ
เร็วแล้วใช่ไหม
ใครวะ
นี่ออกกำลังกายเหรอ เอ๊ะของเขาทำไมเป็นเขียวๆอยู่วะพี่สาว
จูน เขาถามพี่ขอนาทีแล้วเร็วเร็ว
ดูมันกลั่นแกล้งนะคะ ความโยกโยกแยกๆนะ
ไม่ใช่ยกยกแกล้งไว้ก่อนอยู่แล้ว
อ๋อมันสั่นเองเหรอ โอเค สาวบ้านเรา ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่บ้านนะคะ
ไม่ใช่
โอ้ลาตี้ลาตี้ลาตี้ เราได้นะ
เลยจ้า
ถึงบ้านนะคะ
ทุกคนพี่จูนขี่เร็วไม่เป็นนะคะ
เฮ้ยเราแวะเออแป๊บนึง
ถ้าแน่ขอท้าถ้าแน่จริงขี่เร็วถ้าขี่เร็ว
เฮ้ยเราไม่แวะสวนก่อนเหรอ เหรอไม่ แวะสวน ไม่แวะ เรากำลังจะถึงบ้านแล้วนะคะดู คนขับรถกลั่นแกล้งเขารถเอง โอเคถึงบ้านแล้วดูทรายเอ้าทราย กลั่นแกล้งนะคะนะ ซาเล้งมาเที่ยวอุตส่าห์กลั่นแกล้งนะคะทุกคนถึงบ้านแล้วไป เลี้ยวเข้าบ้านเรา โอเค ถึงบ้านแล้ว เอาไปไหนอ่ะถึงบ้านแล้ว
เอารถไปไว้ซะเนาะพี่น้อง
อ๋อรถไปไว้เดินมาบ่วะ ทำการทำงานนะคะอุ้ยนี่ไปไม่ถึงหน้าบ้านตอนเลย ซุ้มเฟื่องฟ้าสวยๆนะคะ สวยมากเลย นี่เข้าบ้าน พี่รวนนะคะ เจ้าของ
ไปรถออกแล้ว
สีท้ายรถหรอบอกเอาไป นี่นะคะ ซุ้มเฟื่องฟ้า ซุ้มเฟื่องฟ้า
ว่าไม่เก็บเต้นยังเลยเหรอ
ใส่
แน่นอนเก็บเต้น
เก็บแต่นี่ยัง ต้นใหญ่ปะนั่นน่ะ
เออ
อ้ายบ่แมนไม่เหมาะกับกำลังเลย เจ้าของนั่นแหละอ้วนไปเก็บเลย ไป เดี๋ยวจะถ่าย นี่นะคะเฟื่องฟ้าต้นนี้สวย สวยลือลั่นมากเลยนะคะสวยลือลั่น ชึบ รั้วบ้านกำนันนะคะ
ไปของเพิ่นบ่ได้บ่นะวะ
ยังเก็บงานยังไม่เสร็จนะคะกลับมาก็ยัง รกอยู่เนาะ
ว่ามันแค่ชุดนี้นี่ส่วนมันนี่ไปม่วนสายม้ามจังเสียไปส่งเพิ่น เกียร์เดียว
รก โอเค ก็ยังเก็บสถานที่ยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็รกอย่างนี้นะคะ เท่าที่เห็นนี่แหละ โอเค ไปใส่ ไปใส่จ้ะ รูปหล่อไปไหน กลับบ้านบอกเอาบ้านไม่ได้อยู่สินี่ กลับบ้านไปนะ เขากำลังเก็บเต็นท์อะไรอยู่นะคะพี่น้อง